ทำไมเขาถึงเรียกว่าคุณนายตื่นสายครับ
ก็มันบานตอนสาย
หมายความว่า
คือต้องสายต้องมีแดดออก ต้องมีอุณหภูมิที่ร้อนดอกมันถึงจะบานออกมา
สายเขาคือ8 โมงนะ8โมง
แดดออกไม่เกี่ยวกับเวลาค่ะ
ครับ
เมื่อแดดออกมีอุณหภูมิสูงจึงจะบาน
เขาถึงจะบาน และถ้าตอนเย็นๆหุบเลยครับ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
หุบเป็นดอกตุ่มๆเลย
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้ดอกอื่นบานใหม่ ดอกที่บานไปแล้วก็เหี่ยวไปเลยจบ หมดหน้าที่
ฮะหมายความว่าไงครับ
ดอกที่บานๆเห็นสวยๆวันนี้นะคะ
ครับ
เย็นเนี้ยมันเหี่ยวค่ะ
ครับ
แล้วจบเลย เหี่ยวแล้วลู่ขึ้นเลยค่ะ
จบเลย ลุกขึ้นเลยก็หายไกลไปเลยหายไปเลย
ค่ะใช่ค่ะ มันก็จะไว้อย่างนี้ แล้วดอกใหม่พรุ่งนี้ก็บาน ไอ้ดอกที่บานวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้ดำแล้วค่ะ
อืม
หมดอายุไปเลย
สุดยอดคือเขาเปลี่ยนดอกทุกวัน
ใช่ค่ะ ในหนึ่งช่อดอกเนี่ยจะมีดอกเล็กๆประมาณ7-8ดอก
ครับ
เขาก็จะทยอยบานวันละดอกสองดอก
อืม
จึงทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าคุณนายตื่นสายบานทุกวัน
อ่าแต่
เราจะเห็นคุณนายตื่นสายบานทุกวันจริงๆคือมันคือดอกใหม่
บานปุ๊บแล้วเขาก็เสียชีวิตไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีอายุอยู่ได้แค่วันเดียว
โอ้โฮสุดยอดแล้วทั้งหมดของสวนพี่เนี่ยปลูกคุณนายตื่นสายทั้งหมดเท่าไร
ประมาณไร่กว่าๆค่ะ
ไร่กว่าๆเท่านั้นเองนะ
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้พื้นที่ทั้งหมดอะครับ
ที่บ้านเนี่ยมี2ไร่ค่ะ
ครับ
ก็จะมีดอกไม้อย่างอื่นด้วย แต่ถ้าเป็นคุณนายตื่นสายอย่างเดียวเนี่ยน่าจะไร่กว่า
ครับ แล้วสังเกตว่ามีการปลูกหลายแบบมากทั้งลงดินทั้งในกระถางเนี่ยอันนี้คือ
ๆตามใจตัวเองค่ะ
หือ <chuckles>
คือสมมติว่าตรงไหนเนี่ยพื้นที่มันเหมาะสมที่ว่าขุดร่องแปลงขึ้นมาแล้วเอาดินเทใส่แล้วปลูกได้เลยก็ปลูกเลย
ครับ ครับ
แต่พื้นที่ตรงไหนสมมติว่าถ้ามันหญ้าเยอะ
อา
ถ้าเวลาเราปลูกดอกไม้ไปแล้วหญ้าขึ้นเราคงดูแลไม่ไหวก็ใส่กระถางจะดีกว่า
ครับ ครับ
เวลาหญ้าขึ้นมันก็ขึ้นรอบๆมั่งอะไรมั่งหรือขึ้นในกระถางนิดหน่อยก็พอดูแลไหวใช่ค่ะ
อืม ก็ยก ถอนออกได้ อ๋อเข้าใจแล้วไม่ต้องไปรบกวนเขาแล้ว
ใช่ คือจริงๆมันไม่ต้องอะไรเยอะเลยนะ
มันง่ายมาก
เอาสะดวก
มันง่ายมาก
เอาสะดวกเลยใช่ค่ะ มันง่ายมากๆ เอาที่เราสะดวกแบบไหนเราปลูกไปแบบนั้นเลย ไม่ใช่ว่ามาดูคนแนะนำเขาบอกต้องกระถางนะ แล้วก็มัวไปหากระถางทั้งที่บ้านตัวเองนี่พื้นที่กว้างมาก
อืม
มันไม่จำเป็นนะคะ
อืม
ถ้าพื้นที่มีเยอะลงดินไปเลยค่ะ
อืม เข้าใจแล้วครับแล้วดินที่จะเอาไปลงเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินพี่ยุ่งบอกว่าห้ามเลยนะข้างในเป็นขุยมะพร้าวเนี่ย
ใช่ค่ะ
ดินที่พี่ใช้ทำปกติเป็นอะไรเหรอครับ
ที่บ้านเราใช้ดินร่วน
ครับ
แกลบเผา
แกลบเผา
แกลบดำๆอ่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก
แล้วก็ทรายหยาบ
ทรายหยาบก็คือ
ทรายก่อสร้างอะค่ะ
ก็คือมีแต่อะไรที่ทะลุน้ำทะลุได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ให้มันโป่งๆเข้าไว้ ให้มันแบบว่าระบายน้ำดีๆเข้าไว้ เวลาเขาแทงรากเขาก็แทงง่ายขึ้น
เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ครับพี่ขอดูนะครับ
1 ต่อ 1เลยค่ะ
ดินร่วน
1 ส่วนทรายหยาบ1ส่วน
ทรายหยาบ ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ย1 ส่วน แล้วก็แกลบเผา
แกลบเผาหนึ่งส่วนก็จะเห็นว่านี่นะครับ
1 ส่วนใช่ค่ะ ร่วนเลยค่ะ
ไม่มีอะไรที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะครับ คือแบบไหลไหลทะลุหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่เรา
ยกกระถางมานี่ดินออกใต้ก้นกระถางไปเลย
อ๋อจริงเหรอครับ
ใช่ แล้วก็ไม่ต้องหาจานรองด้วยนะเพื่อให้รดน้ำแล้วมันไปเลย
ครับ
ลงพื้นไปเลยไม่ต้องจานรอง
อ๋อ ไม่ต้องสนใจ
ใช่ค่ะ
นี่เราจะมาเรียนรู้วิธีการปลูกแบบลงกระถางก่อนนะครับครับได้ครับ
ปุ๋ยหมักอะครับ เป็นปุ๋ย <coughs> อันแรกคือ